เมตตาของแฟนๆพี่น้องเจ้าเพื่อทาพระ ฝากน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง
สองพาว่าเป็นบาจาร หาพามันจะได้ไหน
ว่าละเมอผู้ใดเรียนหาพระเนาะ
ว่าฟังลำขอถามสามคำสิได้บอกเขากับยามจังลูกลอกดอกฮักเราแน่ว่าต่อแล้ว คุยกันคือมวนแต่กลางเวทีด้วยฤทธิ์น้ำเมาไอ้นั่งฟังลำพับเพียบเรียบร้อยต่างกันกับเขาหรือหากแม่นแม่นก็สิเอามาเป่าฟังลำเป็นหนึ่งในล้านนี่ละใช่เลยบ่เคยพ่อบ่เคยเห็นใจเต้นนาลาแขนขาอ่อนฟอนอยู่ทางหานผู้เพนำพามาส่งสายตาแรงบุญบันดาลมักเป่าฟังลำอยากชวนไปนำเดรอยยิ้มหวานอายอย่าเฝ้าลำคาญขอไล่ได้บ่ติดต่อเป็นทางนึกว่าผู้ชายก็เป็นกระเทยไปเบิดแล้วสาวหมอลำอยากได้แนวใจดีลูกหล่อพักบ่พาสร้างลำสอดแจงยังขับรถตัวพอคนเนียมทางรักและคบพอจบที่ยังเป็นอย่างกระซังมีอายุเคียงข้างยามลำเพลินเสียใจเด้บ่นอ เรียก มักแล้วพออีหลอยพี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บ่ขอถามสามคำมักเบาฟังลำไปน้ำได้บ่บ่โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะเสียทีแล้วแต่รอบอกก็ได้น้องแต่งแต่คือตาตีนตัดมือแต่งใจมาทอนแต่คือสอนน้ำเมื่อตามัวมักบ่าฟังลำอยากที่พอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีที่นี่ปานจะลวนหล่อจอกให้หวานยันแมงไปเบื่อดึงอายเขาป้าป่าหิมพานลองลำอยู่เธอ จะเสียอายไปหัวใจแรกเจอ เจอคนใจไว้ไผ่มาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจไว้ไผ่มาแย้มขอร้องจองก่อนเบาฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอกขอทำสำคำมักเป่าฟังลำไปน้ำได้บ่บ่โทษติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะเสียทีแล้วแต่รอบอกก็ได้น้องแต่งจะกี่ตาตีนตัดมือแต่งใจมาตอนสะอื่นสะอ้อนหน้าเมื่อตามัวมักบ่าวฟังลำอยากที่พอไปน้ำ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 อยู่บ้านเทคโนโลยีที่นี่ปานจะลวนหล่อจอกให้หวานยานแมงไปเบื่อดึงไอายเขาป้าป่ายิ้มมาพานลองลำอยู่เธอ อย่าเสียอายไปหัวใจแรกเจอ เจอคนใจไว้ไผ่มาแย้มขอร้องจองก่อนเจอคนใจไว้ไผ่มาแย้มขอร้องจองก่อนบ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อนเดือดร้อนตายแท้แน่นอนมักแล้วพออีหล่อได้พี่มักแล้วพี่อีหลีได้พอสิได้บอกขอทำซ้ำคำ ได้บอกขอถามสามคำ มักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ ขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์ Oppo ของผู้ใดหล่นหายนะครับ Oppo สีดำติดต่อรับหน้าเวทีด้วย สานต่อที่สองเลขใหม่ครับน้องนนทนา ลำไพเพชรบ้านแพง
เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเตือนทีที่คอยพบเธอ ใจพี่สั่นถ้านานวันไม่ได้ มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที แสนทรมานหากยามวันไม่ได้มาเห็น จันทร์เพ็ญที่ล่องลอยฟากฟ้า ก็ยังคิดถึงนายเตรียมลำบากกับนายจากพี่ เฝ้าเดียว รำคาญมากไหมคนดี หากแม้พี่เฝ้าเที่ยวหายามเห็นนั้นเจ้าอย่าลืมความตรงจุดประสงค์จากอ้ายก็เพียงได้พบนาง เจ้าสิห่างหรือว่าสิห่างแค่ไม่ห่างกันเลยคำแค่ใจเรายังคิดว่าท่านเด้อดอก ขอเพียงเห็นหน้าเจตนาพี่ก็ทำหวั่นใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษ รู้อยู่ว่าเจ้าคงสวยคงร่ำรวยคนที่มากมียากจนหรือจะสู้เศรษฐีพี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมา ใจกล้าเที่ยวมาเมื่อละนั่งสบตาเพียงเล็กน้อย เมื่ออายมันตอบตามคือต่อมาเป็นก่อก่อก็ยังไว้คุณตา เห็นนาฬิกาบอกเวลาชั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีแต่ที่ท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้ากับใครสอบใจแล้วเอ่ยนั่นเธอไม่ขอคำละเลยถึงเธอจะเย้ยพี่ก็อยากมา มาถึงหน้าพ่อแค่มือละนั่งสบตาเพียงเล็กน้อยก็มีแล้วแต่ละวัน ส่วนน้องนั้นแพ้แต่เสียใจสำหรับคนคือใจ ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว ตบมือว่าน้ำใจหลายครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับพี่น้องชาวจอมพระครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณทุกความหักความแพงเด้อ
ผู้ข้ามารอผู้นาตาดีลูกเมียบ่มีกระเป๋าเอกรัตนบุรีเป็นหนี้คนบ่ใส่ผ้าองค์ชายเขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าแต่ปิ่นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
เป็นมีเรื่องอะไรเนาะเกิดปิ่นทองออกมาแต่เศร้าแต่เนาะพระยาค่ะ
คือจะซีแต่ปิ่นทองพ่อกับแม่ได้ปรึกษากันแล้วปิ่นทองเองก็ไงเป็นบ่าวแล้วพ่อก็เลยอยากให้ปิ่นทองนี่มีคู่ครอง ว่าสิเกณฑ์หญิงสวยสดงดงามนี่มาให้เลือกจัดพิธีแต่งงานอภิเษกสมรสยิ่งใหญ่อลังการจบเกมกันไปเลยปิ่นทอง
เรื่องนั้นปิ่นทองเองยังบ่ทันกินดอกพระยาค่ะ
ว้ายแต่หม่อมฉันคิดเลยได้เพคะ
โอ้ยสิมาหัดคิดอีหยังเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
กับหม่อมฉันคิดเลยไหมเพคะ
คิดบ่ได้ยังน้อยอยู่
เป็นอย่างสิคิดว่าได้เพคะแต่เกียรติชนะมันยังไม่คู่เลยเพคะ
อ้าวเถียงเอาครูก็เป็นบัดนี้
เอาพระธิดาคิดหยังพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าหยัง
ว่า
คิดมา
คิดว่าหยังพระเจ้าค่ะ
คิดซี่คิดซี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิกาเรฟเดี๋ยวก่อนค่ะ
ยังก็
ผู้ใดให้เอาขึ้นมาเพคะ
ใส่
นี่นี่นี่เพคะนี่
ตุ๊ก ตุ๊กตายาง
ปาโท
อ๋อแม่นบอกเพคะ
สั่งประหารนะคะ
โอ้
ว้าย
แม่ก็วางสัน
หัวมอมฉันนี่
ผัว
เฮ้ยพระสวรรค์
ผัวยังบ่ ผัวยังมาพูดหน่อยแต่บัดนี้
ไอ้ห้อย
เนี่ยยังคือผู้ใหญ่เนี่ยเพคะ
ห้อยไปหนังซ้ำแขนหมดเนาะ
เสด็จพ่อมื้อนี้ลูกมามีแนวสุสิมาทูลเสด็จพ่อนำสนองพะยาค่ะ
ว่าจะได้ก็ลูกหลาน
มื้อนี้ลูกได้เห็นว่าจุฬาดวงไม้เกิดงามงามอยากให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยาค่ะ
เจ็ดเบาไหมพระเจ้าค่ะซักอยู่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่จนไล่หลุดพระเจ้าค่ะ
ลมมันกำลังดีเนาะ
พระองค์ไหมคะ
โอ้ย
ได้ว่าวใหม่เหรอไหมคะพระองค์ว่าวไหมบอกไหมคะ
เออจังสี่เนี่ยยังค่าข้อกูบ่หันว่า
ว่าวไหมบ่
เกินดีคือยังได้สาม
มันต้องขึ้นปีแล้วแต่ว่าแขนมันหักใส่หอดส่งไหนไว้ว่าวอะไร
<laughs>
อามาตมาตักแข่งกันกับผัวมัมสันลูก
โอ้ย
ใส่
ที่รักลูกที่รัก
เนี่ย
เออ
ว่าอย่ามาซักเป็นเขาเว้ย
น้อยๆก็ซักเป็นอยู่บ่
ซักเราเป็นอีหลีติ
ตักเฮ้ยพี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าเต๋า
ว้าย
โอ้ยเนาะ
ซักว่าวซักว่าวซักว่าว
เออ
แบบมันมันไม่เตา
สาวน้องทักละสิทักน้องสาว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 ละสิทักทักทักสาวสาวสาวละสิทักทักทัก
โอ้ถือมืออีหลีบ่บัดนี้
เข้า
เขียวออกเลยบ่
เกือบมันสันนี่หลีแล้วบ้างหัน
บ่คือดอกเสด็จพ่อถ้าสั่นบัดนี้ลูกขออนุญาตพระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปเล่นเบาอยู่นอกเวียงนอกวังได้บ่พะยะค่ะ
ไปพ่อกับบวาดอกปิ่นทองแต่ว่าอย่าพากันกลับคำกลับมือเด้อ
พะยะค่ะ
ส่งฟางพระไทยหลุดพระเจ้าค่ะซักแล้วแล้วกสิพากันมาพระเจ้าค่ะ
องค์หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่มานี่
หม่อมฉันว่า หม่อมฉันว่าไปน้ำเสด็จพี่ดอกเพคะ
เอาคือวางสัน
หม่อมฉันว่าอย่าไปตีกองเหย้ากับเทยตุ่มเพคะ
ผู้สาวต้ม
เอาแม่นบอกเพคะ
เออ
ก่อนใจกองเย้าม้วนมวนเลย
หม่อมฉันแลนไปทางอื่นดอกเพคะไม่อยากไปน้ำพระองค์ดอก
จะไปทางไหน
ปฏิดาสิไปแห่กองเย้า
<laughs> กษัตริย์ทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
อ่าถ้าเป็นเช่นนั้นกับพ่อกับแม่ก็ส่งพักผ่อนเพราะว่าละกายเดี๋ยวหม่อมฉันขออนุญาตแจ้งยอดเงินในพี่น้องเฮาได้รับทราบในช่วงระหว่างที่ทีมงานพระเอกครับลงไปหาพี่หาน้องครับร่วมกันบริจาคกันมาคนละเล็กคนละน้อยสาธุเด้อครับพี่น้องรวมเงินกันมาสลับคำคืนนี้บริจาคร่วมกันมาตอนนี้ท่านคณะกรรมการ
ครับ